สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะต่ายพาทุกคนมาดูโป๊ยเซียนค่ะทุกคน ต้นนี้เป็นต้นใหญ่ต้นหลักของต่ายนะคะ เป็นต้นแม่นะ แล้วต่ายก็ได้ทำการขยายโป๊ยเซียนลงในกระถางเล็กๆนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณสี่กระถางด้วยกันค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ สองกระถางนี้แต่ย้ายก่อน แล้วก็อีกสองกระถางเนี่ยแต่ย้ายทีหลังนะคะ จะเห็นว่าขนาดของต้นเขาก็ต่างกันเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นต้นที่แต่ย้ายครั้งก่อนนะคะ เป็นพันธุ์เดียวกันกับต้นแม่เลยนะ จะเห็นได้ว่าต้นแม่เขาไม่ได้บ้าใบเลยนะคะ ทุกคน เป็นบ้าดอกแทนนะคะ ก็คือคำว่าบ้าใบก็คือใบเยอะนั่นเองค่ะ บ้าดอกก็คือดอกเยอะนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูเลยนะคะ โป๊ยเซียนออกดอกดกมากค่ะ แล้วก็กำลังจะออกมาอีกนะคะ นี่พุ่มเขานะคะ เยอะแยะเลยนะคะ กำลังจะมาอีกค่ะ ดอกสีแดงสดสวยมากค่ะ แล้วก็ที่โคนเห็นไหมคะ ที่โคนเขานะคะ ก็แตกหน่อออกมาเนี่ย เดี๋ยวหน่อเนี้ยแต่ก็ว่าจะทำการย้ายนะคะ หน่อเนี้ยก็จะทำการขยายเหมือนกัน เดี๋ยวจะพาทุกคนมาขยายไปพร้อมๆกันนะคะ ทีนี้แต่จะอัปเดตให้ฟังในเรื่องของการออกดอกค่ะ ว่าทำไมต้นเล็กต้นน้อยแบบนี้นะคะ ก็ดูดิ ยังออกดอกได้เลยนะทุกคนนี่ค่ะ นี่ทางนี้ค่ะ โอ้โห ออกดอก ออกดอกดีมากเลยนะคะ วันนี้จะพามาดูนะคะว่าต่ายทำแบบไหนบำรุงด้วยอะไรนะคะ ซึ่งของที่ต่ายพาใช้ในวันนี้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน นี่สิ่งนี้เลยค่ะ ผงชูรสค่ะ <laughs> นี่ค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ที่ช่วยทำให้โป๊ยเซียนของเราไม่ว่าจะต้นเล็กต้นใหญ่ ออกดอกดกดีมากๆเลยนะ จะใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคนใช้กับโป๊ยเซียนนะคะ เร่งการออกดอกได้ดีเลยทีเดียวค่ะ วันนี้แต่เตรียมน้ำมาแล้วอยู่ในบัวรดน้ำแบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวแต่ขอปรับกล้องแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อ่า เราก็ นำมาเลย โป๊ยเซียนของเรารดด้วยผงชูรสค่ะ น้ำหนึ่งบัวเนี่ยประมาณสิบลิตรค่ะทุกคน แต่ก็จะ ท่านใดนะคะที่อยากจะ โรยผงชูรสลงไปรอบๆกระถางก็ได้ หรือว่าจะผสมลงในน้ำก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองวิธีเลยนะ คือบางคนเทใส่มือแล้วก็ไปโรยรอบๆโคนแบบเนี้ยก็ได้ หรือว่าจะผสมน้ำแล้วก็รดก็ได้นะคะทุกคน วันนี้ต่ายก็จะผสมน้ำแล้วรดนะคะ ต่ายก็จะเทมาหนึ่งช้อนเลยค่ะ หนึ่งช้อนแกงวันนี้ นี่ค่ะ ผสมลงไปแบบนี้ค่ะ คนให้เข้ากัน ผงชูรสละลายน้ำเร็วอยู่แล้วนะคะ แล้วก็นำไปราดรดได้เลยนะคะ ที่กระถางของโป๊ยเซียนค่ะ นี่ค่ะ รดได้เลยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยเห็นไหมคะว่าเขาออกดอกไวมากค่ะ ขนาดว่าต้นเล็กๆยังออกดอกค่ะทุกคนต้นใหญ่ออกแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย เท่านี้ค่ะทุกคนง่ายๆนะคะสำหรับการดูแลโป๊ยเซียนนะ แล้วตัวผงชูรสเนี่ยรดได้ทุกสัปดาห์นะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะ ไม่ต้องบ่อยเกินไปนะ ใครมีเปลือกไข่เอาเปลือกไข่มาใส่ ใครมีตัวถ่านนะคะ ที่เก็บไว้ปิ้งย่างนะ ก็เอาถ่านมาใส่ด้วยแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ ในกระถางแต่ก็จะมีถ่านด้วยนะคะ ให้เขาได้รับธาตุอาหารนะ เวลาเติมดินเข้าไปก็เติมทับถ่านลงไปได้เลยนะคะ ทุกคนธาตุอาหารก็จะอยู่ในในกระถางเหล่านี้แหละค่ะ ทำให้โป๊ยเซียนของเราได้ดูดซึมนะคะ นี่ค่ะ ออกดอกดกออกดอกสวยค่ะ ไม่บ้าใบแต่บ้าดอกนะคะ ลองดูค่ะสำหรับใครที่ปลูกโป๊ยเซียนแล้วอยากให้ออกดอกเยอะๆนะคะ ทำตามดูนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ